สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็มาทักทายกันก่อนนะครับ ผมก็จะได้เอาสูตรดับล่าง สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองมาให้ลุ้นมาให้ชมกันนะครับเผื่อมีเพื่อนๆและสมาชิก ที่ชอบหรือว่าชื่นชอบเลขดับกันนะครับ ผมก็จะเอามาให้ลุ้นมาให้ชมกันนะครับ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองครับ สูตรที่สามผมก็ได้ออกคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สูตรที่สาม เผื่อมีเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ ก็จะได้เอามาให้ลุ้นมาให้ชมกันนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็เข้ามา อย่างต่อเนื่องนะครับ สูตรนี้ก็น่าจะประมาณสิบกว่างวดแล้วนะครับ ก็มาหลุดอยู่ตรงนี้งวดหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งนี้นะครับนะครับ ก็หลุดอยู่นี่งวดหนึ่งนะครับนะครับ ก็เดินเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ถือว่าผ่านเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ สูตรที่หนึ่งนี้นะครับนะครับ แล้วสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองก็จะมาหลุดอยู่ตรงนี้งวดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตรงนี้สองงวด แล้วก็หลังจากนั้นก็ผ่านนะครับ นะครับ สูตรนี้ก็หลุดงวดหนึ่ง สูตรนี้ก็หลุดมา สามงวดนะครับ สถิติของเขานะครับ ก็ลองไปลุ้นดูก็ได้นะครับ เพื่อนๆเผื่อชื่นชอบกันนะครับ เอาไปเป็นแนวทางกันนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบกันนะครับ นะครับงวดที่ผ่านมาก็จะได้เลขสามนะครับ ก็ได้เลขสามตัวเดียวก็ สองตัว ก็ออกอยู่ที่เจ็ดแปดนะครับ ก็สูตรนี้ก็ยังเดินหน้าเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ยังผ่านนะครับ ก็ดับสามก็พอดี ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่ เจ็ดแปดนะครับสองตัวล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วงวดนี้นะครับ งวดนี้ก็ได้เลขสี่นะครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลก็ออกอะไรนะครับเจ็ดแปดนะครับ ออกเจ็ดแปด ออกอยู่ที่เจ็ดกับแปดนะครับ ก็ ดับสี่พอดีในกระดานนี้ ไม่มีเลขสี่นะครับ ก็ ผ่านนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่เจ็ดแปดนะครับ แล้วงวดนี้แหละครับ จะได้เลขตัวไหนกัน ก็ต้องมาลุ้นมาวิเคราะห์ ก่อนนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับ เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็ เลขดับ อาจจะมี เพื่อนๆชื่นชอบกัน ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับ บางครั้งบางคราวก็อาจจะเสียโอกาสก็ได้นะครับเลขดับนะครับก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ก็ต้อง มาดูครับว่า จะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับว่าจะได้เลขดับตัวไหนมั่งแต่ละสูตรนะครับ ออกมาเพื่อให้เป็นแนวทางกันนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ต้องมาลุ้นดูนะครับว่าเพื่อนๆว่ามีท่านไหนที่ชื่นชอบ สูตรดับล่างบ้างนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆที่ได้เข้ามาชมใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สามผมก็ได้ออกคลิปไปเมื่อครั้งก่อนนะครับ นะครับ อันนี้เป็นสูตรสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามนะครับ ก็จะมีสามสูตรนะครับของผมนะครับ ก็ ที่ออกคลิปไปงวดก่อนก็ ดับแปดนะครับจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับงวดนี้นะครับก็ต้องมาลุ้นดูนะครับ สูตรนี้ก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับสูตรนี้นะครับ ก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ หรือว่างวดนี้จะ ได้เลขดับตัวไหนกันนะครับก็ลองมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรนี้นะครับนะครับ ก็สถิติเขาหลุดไปงวดหนึ่งนะครับสูตรนี้นะครับก็ลองมาลุ้นดูนะครับว่า ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมา คิดคำนวณให้นะครับก็ใช้ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ สามตัวบนนะครับสามตัวบนก็คือหกสองหกงวดที่ผ่านมาสองตัวก็ออกอยู่ที่เจ็ดแปดนะครับ ก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ หก สองหกนะครับ สูตรก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ บนนะครับก็ใช้หลักสิบและหลักหน่วยบนนะครับ ก็มาบวกกันก็ได้ เลขดับตัวนั้นเลยนะครับสมมติว่า สองกับหก ก็จะได้แปดนะครับ งวดนี้ก็ดับแปดนะครับว่าจะ เอาอยู่หรือเปล่านะครับว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ ได้แปดนะครับ ก็ได้เหมือนกับสูตรนี้เลยนะครับสูตรที่สามนะครับนะครับ สูตรที่สามก็ได้เลขแปดนะครับ สูตรที่หนึ่งก็ได้เลขแปดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้เลขสองนะครับ สูตรนี้ก็ได้เลขสามนะครับก็เอาอยู่นะครับ แล้วก็สูตรที่สองนะครับสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองก็ใช้ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือ ห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ห้า เจ็ด หนึ่ง ก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ นะครับสูตรก็อยู่ตรงนี้นะครับหลักร้อยและก็หลักหน่วยนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็ ห้าบวกหนึ่งก็จะได้หกนะครับได้หก จะเอาอยู่ไหม ลอง ลองมาลุ้นดูนะครับเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับเอาไปเป็นแนวทางได้ เผื่อเพื่อนๆและสมาชิก ชื่นชอบเลขดับกันนะครับก็ลองไปเป็นแนวทางดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็เพื่อนที่ได้ เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ ครับสถิติเขาสูตรนี้ก็หลุดไปสามงวดนะครับ สูตรที่สองนะครับสูตรที่หนึ่งก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเข้ามาประมาณสิบกว่างวดแล้วนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆและสมาชิกไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่